พี่อย่ากินหนูนะปุ๊บปั๊บ
อีหลากินหนู อีหลาก็กินเป็นพี่ปั๊บก็กินบ่เป็น สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้อยู่
สวัสดีครับพบกับช่องมานาลำเพลิน Official ครับวันนี้วันที่หนึ่ง
บ้านคำบงตำบลคำบงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีค่ะ
มิถุนายนครับ
บ้านแอดมินเอง เอาเฮ็ดจั่งใดแม่ป้า
หนึ่งมิถุนาหกหก
อิงกินหยังน่ะ
อยู่ จังหวัดอุดรครับวันนี้ครับ
หนูแม่
นี่ครับ
กินหนู
มาเที่ยวบ้านแอดมินครับแอดมินปุ๊กปุ๊บ
หมูอบ
เอา
ปั๊บ
หาถุงมา
แม่ครัวเพิ่นกะเฮ็ดกับข้าวหลายอย่างครับ
พี่พุ่มเอาขนมออก
มีก้อย อันนี้ปน
นี่ดีแม่ป้าไปกดในไทยได้เลย
ปนแมงดาครับ
ได้แล้ว
จ้านี่
แล้วก็ต้มไก่บ้าน
อืมได้
อันนี้แกงอิหยังกับเพิ่นว่าแกงหวายบ่ครับ
แกงหน่อหวายใส่
แกงหวาน
แกงน้อยไว้ให้
เห็ดเผาะจ้ะ
แกงหน่อหวายใส่เห็ดเผาะครับ
พอ
จ้ะแกงหน่อหวายบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นหน่อไม้เด้อจ้ะเป็นหน่อหวายเลย
เลิศ
อันนี้หนู
อืมพี่กินไม่เป็น
หนูนาย่างครับ
อุ้ยเธอไม่ยองอีกเหรอภูมิ
หนูนาย่าง
จริง ๆ เธอต้องลองนะ
หนูอบโอ่ง
บ่ฉันบอกกล้าอีหลีหนู
ครับหนูอบโอ่งกับข้าวหลายอย่างครับมื้อนี้
น้องแอบใส่ถุงอะไรนั่น
เอาบ่ให้ขยะบ่
จ้า
กับข้าวมีแต่แนวแซ่บๆครับ
เอาบาดนี่กินเอาบาดนี่
นี่ครับ มีลาบมีก้อย
กินให้อิ่มเด้อ
ภูมิจริง ๆเธอต้องลองนะ
ครับ
เพราะเธอลองทุกอย่างที่อุ๋งอิงกินแล้ว
ลาบงัวก้อยงัวครับ
มันไม่กล้า
ไม่กล้าเหรอ
มอนอิงไปใส่
หนูตัวใหญ่มากเลย
ไปโทรศัพท์บ่
หมอนอิงมากินข้าวก่อน
หนู อันนี้พระเอก
อันนี้ อันนี้แสบบ่
พระเอกของของงานครับ
แบบ
พี่
หนูนา
น้ำน้ำเฮาอยู่
ปั๊บก็กินบ่เป็น
หนูนาอบโอ่งครับ
ตู้เย็นเด้อลูก
แม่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 เบิ่งอุ๋งอิงกินเว้
กินเลยลูกหลาน
ย
กินเลย
กินโรตีบ้านเนาะ
กินเลยแม่ก็กินแม่ก็มาคืออย่างนี้ลาบดิบเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดสดๆเลยบ้านนี่เพิ่นเฮ็ดเอง
บ่ได้ซื้อแบบของตลาดได้เนี่ย
บ่ได้ซื้ออยู่ตลาดเด้เพิ่นลงขาสัตว์อยู่นี่เลย
ผักกระเจียวดิบก็แซ่บผักกระเจียวเป็นผักกระเจียวหวานจ้ะพี่น้องเนี่ยจ้ะผักกระเจียวหวานมันกินสดได้เนาะค่ะพี่น้อง
กินสดได้แม่นบ่
จ้ากินสดได้แซ่บ
จ้ากินได้กินกับลาบได้ค่ะ
กับเขาวเลิศ
กินกับลาบ
อันนี้เมนูหลายอย่างครับ
อันนี้ป่นป่นแห้งปลาทู
ปนปนนั่นใส่กระทูได้ลูก
ปนแมงดาแม่นบ่ครับ
จ้าอันนี้ลาบ
เห็นมันเห็นมันเฮ็ดอยู่ครับ
ลาบสุก
ลาบสุก
อันนี้ลาบเนื้อป่ะแม่
ลาบบัวเออลาบบัว
ลาบเนื้อสุกจ้ากินกินกิน
อันนี้อันนี้สุก อ่าลาบสุกให้ป้ามากินน้ำกัน
กินเลย เอาให้อิ่มแกงหน้องไว้ใส่เห็ดอันเพาะ
ไปกินแล้วเด้
สุดยอดพี่น้องแกงหน่อหวายของมักแอดมิน
ใส่หลัน อุ้งอิงอยู่ใส่มากินข้าวไหม
เมนูหลายครับวันนี้
มอนอิงมอนอิง
ลูก โอ้อันมันเองจะมาซื้อใกล้ๆกันอัน
มอนอิง
มีแต่สระอุมีแต่สระอ
แม่ติ๋มแม่ติ๋มมาบ่ทันฮอดครับ
อืม
มีแต่ออ่าง
แม่ติ๋มใกล้จะหอนแล้ว
ใกล้จะฮอดแล้ว
เออ มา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 เข่าเฮา
ผู้ผู้ฟ้อนนั่นน้องงามหันกับออ่าง
เอา เอาลูกเอา
ออมแอม
จ้ะ
เออมีแต่อโอ้ย
แม่หนึ่งเข่าสองหอนบางแง่ย่านบ่อิ่มกะ
ป้า พี่สาวแม่ค่ะ อันนี้เป็นป้าแอดมินพี่น้อง
จ้า
แซ่บบ่ปิ้งหมู
ติดตามอุ๋งอิ๋งแบบเป็นขอบมีแพนด้านอนตีสองตีสามเบิ่ง
แซ่บบ่
แซ่บอยู่แล้วปิ้งหมู
ติดตามทุกคลิป
อืม
หลายๆกินอิ่ม
เป็นป้าแท้ๆเนาะค่ะ เป็นซีพี่สาวแม่
แม่มีพริกสดบ่จ๊ะ
โดนๆค่อยมาหาแม่เท่านั้น พริกสดไปเบิ่งกันเด้อโอ้แสดงว่ากินเผ็ดตัวนี้เดี๋ยวยังบ่ไปเบิ่งก่อน
ยัง
อีหลาพริกสดยังบ่
ยังค่ะ
เอามาเอามา
พ่อ หนู
หนูเดี๋ยวก่อน
พ่อคิดว่าแซ่บบ่จ้ะ
แซ่บมักกินอยู่
ต้องถามอุ๋งอิ๋ง
เอาแม่หน่อย
อีหล่าแซ่บบ่หนู
แซ่บจ้ะ
มันเป็นจั่งใดมันหอมบ่
มันก็คือเนื้อไก่
แม่หน่อยกินอันนี้ ให้แน่เนี่ยกิน
คือคือ
มันคือเนื้อ
ให้แน่เนี่ย
ไก่ย่าง
ไก่
ใส่อันใส่
คือไก่ย่างนี่
แค่พวกแม่อยู่ใกล้ๆอะมันบ่ซื้อไปกินจักเที่ยเด้ซื้อไปยามใดก็มีแต่ออมแต่หยังบ่ได้อบได้แต่ซื้ออบเลย
อัน แมงดาโตเด้บ่แม่นแมงดาปลอม
หางก็มี
กินจ้า
อืมอบ
บ่คัก
อบ อบแบบอบเนื้อนวลๆเลยค่ะพี่น้อง
ยังบ่ล่ะ โอ้แสดงว่าตามแก้วไว้แล้วแม่นบ่
กินเป็นมืดทุกอย่าง
กินง่ายครับ กินได้ทุกอย่าง
พูดนะยำกรวบๆแม่กินบ่จ๊ะ
กินง่ายคือกัน กินง่ายคือกัน กินได้ทุกอย่างแต่ยกเว้นบางอย่างบ่กิน
แม่กินหนูบ่
บ่
นั่นหนูก็บ่กิน อึ่งก็บ่กินเพราะอีหล่ากินหมด
ต้องหันไปตายไม่อึงว่า
เว้ย ให้คลิปให้หมู่นะ
ค่ะ
แม่แม่เนี่ยทีมงาน
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนผัดกันกินเด้อ
อันนี้ทีมงานเฮ็ดกับข้าวค่ะ
ได้แต่พริกแห้ง
หมู่แม่ค่ะเพื่อนเพื่อนสาวแม่
ขอบคุณ ขอบคุณทีมงานแม่ครัวเด้อครับ
จ้า
ขอบคุณหลายๆครับ
นี่ค่ะแม่ครัวพี่น้อง
นี่ จ้า
นี่ทีมงานแม่ครัวจ้าหมู่แม่
จ้า ที่งานในครัวนี่
จ้า
บ้านเราได้เปรียบบ้านเรามีแอดมิน
เราได้เปรียบถ้าเราแอดมิน
บ้านเรามีแอดมินบ้านเรา
แกงหวาย
ก็เลย
ใส่เห็ดเพาะ
ใส่ขอครับแกงหวาย
อันนี้ก็คุณแม่นะคะ
จ้า
คุณแม่ฮักเบิ่งเพิ่นงามคักมีแต่ผู้งามๆพี่น้อง
ก้อย มีลาบมีไอ้ปน
มีลาบมีแก้วปลาทูใส่แมงดา
แอดมินกินอีหยังบ่เป็นดอกจ้านอกจากอันนี้พี่น้อง
ปนแมงดาครับเจียวปลาทูปนปลาทูใส่แมงดาครับ
แกง
กินหลายๆอีหล่ากินหลายๆเฮาสิได้มีแฮง
แกงหน่อหวายนี่มักแรงพี่น้อง ได้มีแรงร้องเพลง เสียงสิได้ดีคือหนู หนูร้องจั่งซี้
เอา
กินผักหลาย
เสียงสิได้ดีคือพี่ภูมิเด้อกินหลายหลาย
เออแม่นกินหลายหลายเสียงสิดีคือพี่ภูมิ
กินและไปนี่
ตอนนอนมานอนมานำรถพี่ภูมิก็เสียงดีกว่าหมู่
แมงดาสองโตวพุ่นเด้นี่
ๆแมงดาแท้ครับ
เห็นบ่ขนาดยามนอนก็ยัง
แมงดาแท้เห็นเพิ่นย่างอยู่มื้อเช้า
ขนาดยามนอนเสียงยังกังวาน
เออแมงดาแท้แมงดาแท้ค่ะ
แม่น
บนแมงดา
พ่อได้ถ่ายตอนแมงดาย่างบ่จ๊ะ
สิเว้าให้ฟังเด้อ
บ่ทันได้ถ่ายเห็น
โอ้เพิ่นย่างอยู่อันนี้
พี่ปุ๊บปั๊บนี่เสียงดีคักเพราะว่าตระกูลแม่เป็นหมอลำ
พู้นแหล้ว
ให้เราลำให้เบิ่งเด้อ
ว้ายมันสิ
โอ้ย
แล้วร้องเพลงให้เบิ่ง
ลำเป็นอิหยัง
อยู่ใกล้ๆบ่มองข้ามตัวนี้
ให้เราร้องเพลงเราร้องเพลงเสียง
มองข้ามตัวนี้
มองข้ามตัวนี้
ดี บอกบอส
แม่กับพ่อเสียงดีจ้าบ่แม่นแอดมินเสียงดี
จักก่อนแหน่มันก็ได้
อ่านบอกบอสโจจับแต่งหน้าทาแป้งใส่กระโปรงใส่วิกให้มันเป็นผู้หญิงลองเบิ่งร้องเสียงดีคัก
โอ้ย อื้อหาว่าหลาย
จ้าจ้า
แม่อย่าฟ้าวไป
จ้าไว้ ไว้กล้องไปแม่สีนวลน่ะนะ
แม่ อย่าฟ้าวไป อย่าฟ้าวไป
เดี๋ยวค่อยอั่นส่งทางไลน์เอา
เอาจ้าจ้าจ้าโอเค
เดี๋ยวส่งทางไลน์เอาก็ได้เออแล้วเฝ้ามันไปนั่น
อืม อืมอื
พ่อเอกมากินเด้อเขา
ม
ครับครับเดี๋ยว
บอดอยากให้บอดโจมากินน้ำนี่เนาะ
เอ้ยแซ่บบ่ลูก
มีแต่แนวแซ่บๆ
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดละเอียดเนาะอ่า
อืมมันก็กินง่าย
เฮ็ดละเอียด
มันก็กินง่ายมื้อแลงห่อเอากินบ่เบิดก็ได้ เดี๋ยวแม่สินึ่งปลาให้
หนึ่งปลาสองตัว
แกงให้หยัง
แม่สวย เบิ่งให้จัดการนึ่งปลาให้ลูกเด้อเจ้าน่ะ หนึ่งปลาหนึ่งปลาให้ลูกสาวเจ้า
ซื้อหนึ่งปลาไปให้เจ๊กุ้ง เชียวไปให้เจ๊กุ้งแล้วมากินหนึ่งปลา
กินหลาย ๆ เด้อมาบ้าน
จ้านายกนรถนรถ
น่ะรถมาแม่
กินแล้ว
มา
กินแล้วบ่จ้า
จอบไปทงได้แวมาเล่นน้ำใช้องค์อิงเพิ่นน่ะ
โอ้ยจะแม่ง
พี่เด้พี่เด้พี่เด้
นี่ดีอุ้งยิง
เออเนี่ยเอา
ตัวน้อยๆ
เออบัดเบิ่งนั่นน่ะคือตัวใส่ส้นสูงสูงมาเหรอ
บ่ตัวใหญ่นี่
สูงใส่ส่วนสูง
ตัวน้อยๆเท่ากับปู
เออตัวน้อยๆนึง
ใส่ส่วนสูงกับตัวน้อยคือเก่าในใน
เสียง
กล่องมันทรงใหญ่
มันก็สูงสูงนี่แหละ
เสียง
ซื่อ
นะ
ปานอันอันแม่ใหญ่สวีวันพุ่นเด้เสียงเลาหั่นเสียงใหญ่เสียงกว้างเสียงมี
นะ เอ อ
อันรัศมีเด้
นะว่ามันสิผู้อัน
แต่ว่าตัวน้อยๆเท่ากับปูนี่
แม่สิไปให้บ่จ้า
อัน ผู้ใดไปหาอันอันเฟซลูกอันแต่น้อยๆร้องเพลงอยู่หั่นน่ะผู้ใดไปหาพ่ออยู่โรงเรียนนั่น
ไปแสดงใส่ก็มาแล้ว
มันเหลี่ยมจ้ะ
ที่อยู่ในคลิปน่ะมีอยู่นี่
โอ้มาไกลๆเดี๋ยวไปชูมือเลยตัวนี่
น้อยๆน่ะ
คู่คู่
แม่เบิ่งอยู่เอ้าผู้ใดไปเอา
บ่เดี๋ยวไปชูมือเลยบ่ตั้งแต่นั่น
พ่อ
บ่
นี่
อยู่อนุบาลสามอนุบาลสี่ก็มี
ทันหยุดเลยแม่ คู่แม่คู่
แวะมาเลยนะแม่
คู่โรงเรียน
ครูบ่
ไปหน้ากันเด้อ
เก่า
โอ
จ้า
แวะมา
้
โชคดีจ้านะรถ
เรียนเออเออ
โชคดีจ้าพอกันไหมจ้านะรถ
อือแต่น้อยๆอันที่ลูกออกมาเว้าแม่แม่ว่าเอ้าครูบ่มึงไปหามาน่ะเบิ่งกับพ่ออยู่เมื่อคืน
จ้า
ครูโรงเรียนเก่าเพิ่นเด้เนาะภูมิแม่น้บ่
โอ
เขินกล้องเก่งเก่งแต่น้อย
ครูเพิ่นลงเด้เนาะ
เออสิแม่นมีเบิด
ครูคนเก่า
เพิ่นเขินกล้องแหมเพิ่น
มีเบิดทุกช็อตเลยแหม
แม่นแม่นครูเพิ่นเอามาลงเพิ่นไป
อายุสิบสามปี อายุสิบสองปี อายุห้าปีหกปีอย่างครูสิมีมาเบิดเลย
แม่นจ้ะ เบิ่งอยู่แม่นบ่แม่
เบิ่งแม่เบิ่งอยู่แม่ติดตาม
แม่แอดมินกับพ่อแอดมินก็ขอบตาดำพี่น้อง
โอ้ยขอบตาดำเด้บ่นอนเด้ดึกๆบ่บอกย้านลูกบ่ได้นอนแม่บ่บอกไผในหูอยู่เห็นบ่
ไทบ้านนี่ขอบตาดำหมดบ้านจ้ะ บ่บอกคน แต่ว่าเพิ่นเห็นรถตู้ไงเพิ่นเลยย่างมา
แม่ย้านลูก แม่ย้านคนมาหลายแม่เลยบ่บอกผู้ใดเพราะว่าแถวนี้มีแต่ FC เขาหมดเลย
คันบอก
พวกน้าตุ้ยน่ะฮั่งคัก
คันบอก
อืม
คือในไทบ้านนี่แม่นหมดเป็นตั้งแต่เมียท่านนายกมา
แม่นครู
เมียท่านนายกนี่มักหลาย
ครูพี่ปั๊บน่ะเมียนายกน่ะเพิ่นฮักไอ้ปุ๋ยหลายฮักพี่ปั๊บหลายเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงมานะ
เว้ยกินแซ่บคัก
คันเลารู้นี่เลาสิมาแล้วนะย้านลูกบ่ได้พักผ่อน
ขอบคุณพี่น้อง FC ครับที่ติดตามกับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official
เอา
ค่ะ
ครับ
ช่องอันช่องแม่หน่อยก็มีก็เป็นหมู่แม่คือกัน
สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
ช่องเจ้าน่ะ
ช่องนี้ให้ภาพ
ให้
ช่องพ่อแม่แม่อุ๋งอิ๋งน่ะ
บรรยาย
พ่อแม่พี่น้อง FC ทุก
นี่ดิ
ของพ่อบ่
คน
พ่อถ่ายอยู่นี่ดิ
สุขๆมันๆเด้อครับมื้อนี้วันที่หนึ่งครับ
สาธุสาธุ
ลำลำรวยๆสุขภาพแข็งแรง
แม่แซ่บบ่จ้ะ
โชคดีเด้อเด้
หมอนอิงมาแล
แข็งแรงพอกันอ้
อ
วหมอนอิงมา
ยู่ที่
มาลูกมา
แล้วมากินข้าว
มานั่งพี่
สวัสดีครับ
น้องภูมิ น้องภูมิเข่าเหลือบ่
เหลืออยู่ครับแม่
เข่าเท่าไหร่ด้วยลูกกินกินอะไรกิน
เอาสามพี่น้องขึ้นปกก่อนพี่น้อง
มากินนั่งมากินข้าวน้ำหมูเด้อมากิน
คนดีดีว่ะแกง
เดี๋ยวแม่ไปคนน้ำมากิน
ค่ะเดี๋ยวแอดมินไทยคลิปต่อเนื่องให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะพี่น้อง
อันใดเบิดบอกเด้อ
แต่ว่าตอนนี้ขอกินข้าวก่อนหิวแห้ง สวัสดีค่ะ